สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็รับชมผ่านไลฟ์สดของเรานะฮะที่เพจ MG Supreme นะครับผมนะฮะ ผมนะครับผมนัทศักดิ์เรียบร้อยครับผมหรือเรียกสั้นๆนะฮะชื่อทับนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนฤมลปฐมวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อบีนะคะ
โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเราสองคนนะฮะซึ่งวันนี้เอาจริงๆแล้วมันเป็นเราจริงๆแล้วเราไลฟ์ทุกวันนะเราไลฟ์ทุกวันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถนะครับพาดูรถหรือแม้กระทั่ง มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยอยากรู้หลายๆคนอยากรู้นะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ลูกค้าเนี่ยทัก inbox มานะครับแล้วก็มีสอบถามจากทางไลฟ์สดของเราในส่วนของวันก่อนๆนะฮะว่า เฮ้ยพี่อยากรู้จังเลยว่าในส่วนของอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย มันมีเงื่อนไขยังไงบ้างที่จะซื้อรถ
ค่ะ
MG นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนนะฮะจะมาไขข้อข้องใจนะครับผมให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่จะได้รู้กันว่าอาชีพมีอาชีพไหนบ้างนะครับที่จะสามารถซื้อรถ MG ของเราได้และมีเงื่อนไขตรงไหนบ้างนะครับผม มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูอาชีพแรกกันก่อนเลยแล้วกันซึ่งก็เป็นอาชีพ ทั่วไปเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็ คงจะเป็นพนักงานบริษัทกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นทำงานบริษัทองค์กรต่างๆนานานะครับ รวมถึงอาชีพราชการนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดในสองหลักเกณฑ์นี้แล้วกันเนาะสำหรับอาชีพพนักงานบริษัทแล้วก็ข้าราชการ นะครับผม อาชีพพนักงานบริษัทเนี่ยครับมีฮะ การที่อาชีพพนักงานบริษัทเขาจะออกรถได้เนี่ย ทำงานต้องประมาณ กี่เดือนขึ้นไป
ก็6 เดือนขึ้นไปแล้วก็ถึง1 ปีขึ้นไปนะคะอาชีพพนักงานบริษัทเนาะ
โอเคครับผม เคลียร์นะครับหนึ่งนะฮะทำงานนะฮะอายุงานเนี่ย6 เดือนถึง1 ปีขึ้นไปนะฮะถึงจะสามารถทำการที่จะจัดไฟแนนซ์ได้
ใช่
หนึ่งและสองในส่วนของรายได้อะ รายได้เนี่ยเขาคิดเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่ครับ
15,000 บาทถึง20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ใช่ประมาณนี้เลย
อันเนี้ยก็จะอยู่ในส่วนของค่างวดด้วยเป็นหลัก สมมุติว่าในเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยนะฮะ เขาคิดเป็นหลักก็คือ2 เท่า1.5 เท่าหรือ2 เท่าของค่างวดขึ้นไป นะครับผมถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดีมีประวัติการกู้มาก่อนนะครับผมมีประวัติการผ่อนมาก่อน เครดิตแบบดีเลยนะครับผมก็คือสามารถคิดได้ที่ 1.5 เท่า สมมติลูกค้าผ่อนรถนะครับตีไปเดือนละ 10,000 บาท ถ้ารายได้ 1.5 เท่าประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ30,000 บาท
อันนี้สองเท่านะ <laughs> ถ้าหนึ่งเท่าเอาเป็นว่า 1.5 เท่า 1.5 เท่า
1.5 ก็
ค่างวด 10,000 บาทก็น่าจะเงินเดือนตกประมาณ 15,000 เนาะ
ใช่
15,000ถ้าเกิดว่า2เท่าก็คือ ประมาณ 20,000 แค่นั้นเองนะครับผมเกณฑ์พิจารณาประมาณนี้ถ้าถามว่าต้องใช้คนค้ำประกันหรือไม่ใช้นะครับผมเกณฑ์นี้หนึ่งเลยก็จะอยู่กับในส่วนของเครดิตลูกค้าเป็นหลักด้วยนะครับผมถ้าเกิดเครดิตดีที่ผมบอกนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ต้องใช้เลยนะฮะคนเดียวสามารถที่จะผ่านไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของเอกสารเนี่ยนะครับหลักๆในส่วนของอาชีพ พนักงานบริษัทหรือราชการเนี่ยฮะก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน
statement นะคะแล้วก็สลิปเงินเดือนนะคะหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ statement สลิปเงินเดือนนะครับหรือเป็นใบรับรองเงินเดือนถ้ามี
ใช่ค่ะ
ใช้แทนกันได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยหลักๆในส่วนของอาชีพนะครับบริษัทและก็ข้าราชการนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะในส่วนต่อไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอาชีพค้าขาย ที่หลายๆคนตอนนี้นะฮะช่วงยุคโควิดด้วยนะฮะช่วงยุคโควิดด้วยและหลายคนเนี่ยอาจจะผันตัวจากพนักงานบริษัทเนี่ยนะฮะ มาทำในส่วนของอาชีพออนไลน์ ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับผม จะถามว่า แล้วจะซื้อรถได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับผม
ใช่ค่ะได
แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยหลายๆท่านถามมามากเลยตอนนี้ว่าเฮ้ยพี่ทำอาชีพออนไลน์น้องพี่จะซื้อรถได้ไหม
้
ได้นะครับผมแต่ในเกณฑ์ของการที่จะซื้อรถนะครับในอาชีพของค้าขายออนไลน์นะครับผมหรือการค้าขายต่างๆเนี่ยนะฮะ หลักๆนะครับผมเหมือนกันสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนในการยื่นเอกสารเนี่ยหลักๆพวกนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับผม statement ย้อนหลังก็เหมือนกันเกณฑ์ประมาณ6เดือนนะฮะก็ดูว่ามีรายได้สม่ำเสมอไหมนะครับผมแล้วก็ดูที่ สลิปการขาย พวกใบเสร็จพวกสลิปอะไรต่างๆนะครับผม ถ้าเป็นค้าขายทั่วไปนะครับ มี เขาเรียกว่าใบพวกจดทะเบียนการค้าอย่างเงี้ยนะฮะเตรียมมาด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีใบจดทะเบียนการค้าเนี่ย จริงๆก็จัดได้นะครับผมขอแค่มีหน้าร้านชัดเจนนู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะตรวจเช็คแล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างเงี้ยครับมีสต็อกสินค้านะครับผมออกรถได้ครับผม
ค่ะ คุณท้าคะแล้วในกรณีที่ลูกค้าถามว่าถ้าพี่เปิดเพิ่งเปิดร้านได้2
ครับผม
เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะมันจะ ซื้อได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดร้านใน2เดือน3เดือนนะครับผมถ้าประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยผมเกรงว่าในการพิจารณาเนี่ยยังจะไม่ได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันยังต่ำอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าเราเนี่ยขาย เพิ่งเปลี่ยน
อืม
เราเคยขายอย่างอื่นมาก่อน
ค่ะ
เรามีสต็อกอย่างอื่นมาก่อนเพิ่งเปลี่ยนมาขายตรงนี้
ค่ะ
ขายชิ้นใหม่หรือขายของแบบอื่น
ค่ะ
เขาสามารถดูย้อนหลังหรือเช็คย้อนหลังได้ อันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามาเริ่มใหม่เลยเพิ่งออกงานมาเพิ่งขายได้
อ๋อ
2-3 เดือนทีเนี้ย
อ่า
ในส่วนของรายได้อาจจะยังไม่นิ่ง นะครับผมก็อาจจะเดือนสัก6 เดือนหรือ1 ปีขึ้นไปก่อน นะครับผม
ค่ะ
ถึงจะสามารถที่จะไฟแนนซ์ได้เนาะในประมาณนี้นะครับผมอย่างนี้นึง
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นออนไลน์ ออนไลน์ต้องแนบนิ่งนะถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยหนึ่งเขาจะดูที่เพจก่อน คุณมีเพจไห่มนะครับมีเว็บไซต์หรือเปล่า
อ่าใช
มีเพจมีเว็บไซต์แนบรูปเพจแนบรูปเว็บไซต์เข้ามานะครับผมหรือหน้าร้านที่สามารถที่จะตรวจเช็คได้ไอ้พวกใบเสร็จต่างๆสำหรับการซื้อขาย ได้เลยนะตัวนี้ต้องแนบมานะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับมีรายได้มีเงินเข้าบัญชีสม่ำเสมอตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วถามว่าพี่แล้วหนูจะดาวประมาณเท่าไหร่ได้นะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จริงๆอยู่ที่เครดิตลูกค้าอีกเหมือนกันการดาวเนี่ยอยู่ที่เครดิตนะฮะไม่ใช่ว่าใครก็ดาวเท่าไหร่ได้ บางคนทำไมเฮ้ยพี่หนูจะดาว 10% คนนั้นทำไมถึงผ่านแต่ทำไมถึงเราถึงไม่ผ่านเรามาผ่าน 20 25 หรือพี่ทำไมต้องให้หนูดาว 30 40%
อ๋อ
นะครับผมตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเครดิตดีไหมรายได้เยอะหรือเปล่ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไหมนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่ นะฮะที่ปรึกษาการขายในส่วนของการพิจารณาไฟแนนซ์เขาจะแจ้งลูกค้า แต่ละคนก็จะต่างกันนะครับผมในส่วนของค้าขายจะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าทางบ้านนะที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับผมสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยทักเข้ามาได้นะฮะถ้าเกิด ทักเข้ามาได้เนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติทักเข้ามานะฮะในส่วนตรงไหนเพิ่มเติมเราสามารถตอบได้นะครับเราจะตอบให้ตรงนี้เลยนะฮะมีลูกค้าทางบ้านถามเข้ามานะครับผมว่า ZS ราคาเท่าไหร่
ZS ถ้าเป็น
มีอยู่กี่รุ่นนะ
รองท็อปมีอยู่สาม
มีอยู่2รุ่น ตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สองรุ่นนะคะถ้ารองท็อปจะราคา739,000บาทนะคะ
ที่ขายได้นะ
ถ้าเป็นตัวท็อปก็ราคา799,000บาทค่ะ
โอเคนะครับผมตัวรองท็อป 739,000 บาท นะครับตัวท็อป 799,000 บาท ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะผมเพิ่มความมั่นใจหน่อยนะ <laughs> ดูรู้สึกว่าผู้ประกาศข่าวนะเหมือนผู้ประกาศข่าวใหม่ๆนะครับผม
โอ้จะตื่นเต้นหน่อยนะคะ
พื้นหลังของเราเนี่ยเหมือนในรายการสดเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ทั้งสองรุ่นจริงๆตอนนี้เราจัดโปรนะจัดโปรพิเศษก็คือสามารถดาวเริ่มต้น0 บาทได้เลยหรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% ได้ถึง นานถึง5 ปี60 งวดเนาะ
ใช่ค่ะ
โปรดีมากโปรดีมาก ทำงาน2 ปีรายได้ 20,000 บาทออกรถไม่ต้องใช้คนค้ำได้ไหม นะทำงาน2 ปีรายได้ 20,000 บาทตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำได้ ทำได้แน่นอนแต่ อย่างที่ผมบอกไม่ได้ได้ทุกคน ดูที่เครดิตลูกค้าเป็นหลักถ้าเกิดว่าพี่มั่นใจว่าเครดิตดี มีประวัติการผ่อนนะครับผมมีประวัติการผ่อนดีเครดิตสะอาดเลยไม่เคยค้างไม่เคยช้านะครับไม่ติดรถไม่ติดยึด ไม่ติด ปล่อยรถอะไรเงี้ยนะครับมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้เลยมี น้องเซลล์ที่คอยดูแล คุณลูกค้าแน่นอนนะฮะแล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็น rate ตามที่ผมพูดลูกค้าออกรถได้แน่นอนในเงิน 20,000 บาท นะครับโอเคนะฮะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อาชีพที่3นะครับผม อาชีพที่3เนี่ยผมจะพูดถึงในส่วนของ ซื้อในนามบริษัท
อ่าค่ะ
เคยไหมซื้อในนามนิติบุคคลเฮ้ยน้องพี่ไม่อยากซื้อในชื่อบุคคลพี่อยากซื้อในชื่อของบริษัทที่พี่มีบริษัทอยู่แล้วสามารถทำได้ไหมนะครับซื้อได้อยู่แล้วพี่นะซื้อได้อยู่แล้วแต่ทีนี้หลักการนะครับผม พี่ต้องจดทะเบียนมาก่อนนะฮะตัวเนี้ยพี่ต้องจดทะเบียนหรือ ในส่วนของตัวบริษัทเนี่ยนะฮะเกิน1ปีขึ้นไป นะครับเกิน1ปีขึ้นไปนะครับผม แล้วก็บริษัทเนี่ยนะฮะต้องนะครับ มีใบรับรองนะครับปพ20นะครับผมในส่วนของ รายได้นะครับก็ต้องยืนยันในส่วนของตัว statement นะครับย้อนหลัง6เดือน เช่นกันนะครับผม แล้วก็เอกสารนะครับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสำหรับกรรมการ นะครับผมส่วนในส่วนกรรมการเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าลงนามได้กี่คน ถ้าลงนามได้คนเดียวคนเดียวเซ็นได้เลยกรรมการได้เลยนะครับถ้าเกิด2คน3คนก็ต้องใช้ทั้งหมด ในส่วนของบริษัทนะครับผมก็จะประมาณนี้ นะฮะและอีกต่อไป อันเนี้ย เป็นอาชีพสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอาชีพนะครับอิสระ
อิสระ ค่ะ
อาชีพอิสระเช่นอะไรบ้าง รับเหมา นะขับวินหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับผม
ค่ะ
ที่ ไม่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทเนาะไม่เกี่ยวกับค้าขายหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดรับเหมาเนี่ยนะฮะก็ส่วนมากก็จะเป็นรูปไซต์งานซะมากกว่านะครับผมในส่วนของการใช้งานว่าลูกค้าทำอยู่ที่ไหนนะครับผมเดิน บัญชีเป็นยังไงเดินบัญชีดีไหมนะครับผมพวก statement ย้อนหลัง6เดือนสัญญาจ้างงานนะครับเอกสารใบเสนอราคา เกี่ยวกับเวลาที่เราไปทำงานก็จะมีเอกสารการเสนอราคาทำโน่นนี่นั่นที่เป็นใบเสร็จหรือว่า ใบสัญญาจ้างต่างๆนานานะครับผมให้ลูกค้าแนบมาในการที่จะยื่นไฟแนนซ์ได้เลย นะครับผมสำหรับอาชีพรับเหมาเนี่ย เกณฑ์การพิจารณาเนี่ยอาจจะสูงกว่าพนักงานทั่วไป นะครับผมแต่ก็ต้องแยกในส่วนอาชีพด้วยรับเหมาประเภทไหนรับเหมาเกี่ยวกับขุดเจาะรับเหมาเกี่ยวกับระบบไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเกณฑ์ก็จะต่างกันนะครับให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามที่ ปรึกษาการขายได้นะครับผม นะฮะส่วนมากรับเหมานะฮะเกณฑ์จะพิจารณาที่ 20-25% ขึ้นไปนะครับอาจจะดาวแบบ0 บาทหรือจะดาวแบบ 15% หรือ 10% อย่างเงี้ยนะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมนะลูกค้าอาจจะต้องใช้เงินดาวเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับถามว่ามีโอกาสผ่านไฟแนนซ์ไหมถ้าลูกค้า มี ทำงาน มีเขาเรียกอะไรสามารถแบบตรวจสอบได้ชัดเจนนู่นนี่นั่นแล้วก็
ใช่ค่ะมีประวัติการผ่อนที่ดีหรือมีการเดินบัญชีที่ดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะได้
ใช่ มีโอกาสผ่านแน่นอนนะครับสำหรับอาชีพรับเหมาเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพเนี่ยมีเกษตรกรด้วย
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรแถวทางบ้านถามมาเหมือนกัน
ใช่
พี่ทำเกษตรกรเนี่ย พี่จะซื้อรถได้ไหม ซื้อได้นะครับซื้อได้นะฮะ ก็ หลักๆเอกสารเนี่ยจะทั่วไปสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนในการยื่นซื้อนะแต่ละเกณฑ์เนี่ยนะฮะลูกค้าเนี่ย ก็ผมมองว่าก็น่าจะไม่ได้ต่างกันกับอาชีพรับเหมาเท่าไหร่อาจจะอยู่ประมาณเรทดาว 20-25% ขึ้นไป
กระดานสูงขึ้นหน่อย
ดาวสูงขึ้นหน่อยนิดนึงแต่มีโอกาสผ่านแน่นอนนะครับผม ก็เอกสารพวกใบเสร็จการซื้อขายของสมมติพี่ทำอาชีพเกษตรเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีใบเสร็จในการซื้อของการบำรุงรักษาอะไรต่างๆนานาตรงนี้พี่ต้องแนบมาเนาะนะฮะสมมติ พวกเกี่ยวกับทะเบียนการเกษตรข้อมูล ถือครองที่ดินนะฮะหลักฐานการถือครองที่ดินอะไรต่างๆที่ลูกค้าสามารถเอามาแนบได้นะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยทำในส่วนของเกษตรตรงนี้ถือครองที่ดินอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะครับในส่วนของเครดิตเนาะสำหรับ เกษตรที่ทำเกี่ยวกับเป็นราย6เดือนหรือว่ารายปี สำหรับราย6เดือนหรือรายปีเนี่ยตัวเนี้ย ก็ผมก็เลยแนะนำว่าให้ลูกค้าเนี่ยถ้าได้เงินก้อนนะครับ
ค่ะ
เอาเข้าบัญชีด้วย
อ๋อ
เอาเข้าฝากไว้เลยนะฮะพอเข้าฝากไว้ปั๊บเนี่ยเวลาเดือน statement เนี่ยทางธนาคารเขาจะเฉลี่ยให้ เฉลี่ยต่อเดือนให้นะครับเขาจะสามารถประเมินได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ตังค์มาแต่ไม่ได้เข้าบัญชีนะฮะในการพิจารณามันก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง
ค่ะ
ใช่จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม เป็นไงบ้างครับในส่วนของแต่ละอาชีพนะฮะก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจคร่าวๆนะครับสรุปง่ายๆเลยถามว่าซื้อได้ทุกอาชีพไหม
ทุกอาชีพค่ะซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ
ฮะเป็นอาชีพที่ถูกต้องสุจริตถูกต้องตามกฎหมายซื้อได้แน่นอน นะฮะสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนซื้อได้หมดนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ติดเครดิตติดบูโรมานะครับผม ตัวเนี้ย ถามว่าซื้อได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะให้ทางลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ามาสอบถามที่พนักงานขายก่อนนะครับผมให้เราเช็คข้อมูลนะครับเช็คประวัติเพื่อที่จะช่วยลูกค้านะครับหาหนทางช่วยกันว่าลูกค้าควรจะ ไปยังไงดีนะครับไปธนาคารไหนดีให้เราช่วยแบบไหนดีนะเรามาคุยกันก่อน
อ๋อสอบ
ไม่ confirm ว่าจะขายจะซื้อได้ทุกคนนะฮะแต่ว่าต้องดูว่าลูกค้าติดอะไรมาบ้าง ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้เลยเรามีทางออกให้ลูกค้าเสมอ สำหรับ MG Supreme เราคือมีที่ปรึกษาการขายนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มืออาชีพนะครับให้เราวิเคราะห์เคสให้ก่อนให้เราวิเคราะห์ตัวลูกค้าให้ก่อนถ้าเกิดว่า อยากจะซื้อแต่ไม่มั่นใจนะครับไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะฮะโทรเข้ามาที่ MG Supreme ได้เลย นะครับผมเราจะดูแลนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ให้นะฮะว่าลูกค้าควรจะไปต่อยังไงดี แบบไหนดีนะฮะธนาคารไหนดีพี่จะดาวเท่าไหร่ดีนะฮะอันนี้ยินดีเลย นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับอาชีพประมาณนี้เนาะติดเครดิตบูโรก็ออกได้
ใช่ค่ะปรึกษาได้ค่ะ
มีลูกค้าท่านไหนสงสัยนะฮะตอนนี้ไลน์เข้ามาถามได้นะทักแชทเข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้นะครับผมมีไหมฮะ แอดมินมีไหมครับผม หมดแล้วเหรอ โอเคนะครับเดี๋ยวฝากแคมเปญนิดนึง ตอนนี้ รถเราเนี่ยฮะ มีกี่รุ่นมีตั้งแต่ MG 3
ค่ะ MG3 ZS
HS
HS HS PHEV แล้วก็มีกระบะนะคะ
กระบะด้วย Extender
ค่ะใช่
ครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ 500,000 กว่าๆเนาะไม่ถึง 600,000 ZS ก็ไม่เกิน 800,000 นะครับ แล้วก็ HS ก็ราคาประมาณล้านกว่าๆนะครับจนรถไฟฟ้าเราก็มี ทั้งเป็นปลั๊กอินไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าล้วนนะครับผมรถกระบะแล้วก็มีนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมแล้วตอนนี้เรามีรถครบทุกรุ่นเลย นะมีทุกสีทุกรุ่นนะครับลูกค้าสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโปรเนี่ยออกรถ0 บาทออกได้ไหมออกได้แน่นอนออกได้จริงด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมี รีวิวเนาะลูกค้าที่ซื้อรถโปรออกรถ0 บาทนะครับเราจะลงไว้ที่หน้าเพจให้ลูกค้าดูว่า ออกรถ0 บาทออกได้จริงไหมนะฮะตรงนี้เดี๋ยวมีลูกค้าหลายท่านเลยที่สนใจแคมเปญนี้แล้วก็มาสั่งจองแคมเปญนี้นะฮะและออกรถได้จริงๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนนะฮะผม ทับนะครับที่ปรึกษาการขาย MG Supreme นะครับผม
แล้วก็ B นะคะที่ปรึกษาการขาย MG Supreme ค่ะ
นะครับวันนี้เราสองคนนะฮะขอตัวลาคุณลูกค้านะครับผมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมถ้าเกิดเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะหรือเป็นอะไรที่ลูกค้าที่ถามเข้ามาเนาะถ้าสงสัยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ลูกค้าได้รับฟังกันเหมือนวันนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เราสองคนนะฮะขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ